สวัสดีค่ะลำเพลิ
สวัสดีค่ะคุณย่าก่อน
น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องลำเพลิน
เอา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขึ้นไปหน่อยก็กลับมาหาหนู ไม่งั้นก็ให้แม่นุ้ยไปดูให้สิ
สวัสดีค่ะ มาจากไหน
ป้าหน่อยกลับมาหาหนูหนูขึ้นไปนอน
มาจากไหนเนี่ย
ป้าหน่อยมาเมื่อคืนขึ้นไปนอนกันเหรอ
มากับทีมงานใคร
มากับพ่อ พรค่ะ
หืม
มากับพ่อพรค่ะ
พ่อพร
พ่อเอ๋ค่ะ
พ่อเออ๋อ
เนี่ย
พ่อเอพ่อโอพ่อเอโอ
พี่ชื่ออะไรนะคะ ย่าจ๋าไงคุณย่าจ๋า
เอาคือเปิดแห้งแต่คือเปิดพูดเปิดอันแอร์แห้งแต่คือจังไหน
พัดลมเปิดพัดลมใส่
เฮ้ยเมื่อย เอามาโพดโพเร็วมาโพดโพ
โพให้ย่าก่อน
เอาโพดโพเร็ว
โพคุณย่าก่อนเอาเร็ว
เอาโพดโพกัน
เร็วเร็วเร็ว
เอา เอาเอาเอาโพดโพ
โพ
บักโมบักแตงจวดจาดฟาดบึมพานาเอามาโลดเถาะเอามาโลดเถาะบ๊ายบาย
ลุงตู่ปิดแล้วลุงตู่มาแล้วเหรอ
อืม
เอา ลุงตู่อะลุงตู่อยู่ด้วย คุณแม่ขายคุณแม่ซื้อคุณแม่
ท้ายทั้งหุ่นทั้งหลังทั้งเหลิงมันนั่นมันกลัวมีกลัวมีเคย
ปิดลุงตู่ลุงตู่ปิดแล้วปิดแล้วลุงตู่
จ้าเอ๋ อันนี้น้องอะไรครับเนี่ยครับสวัสดีครับครับผม แนะนำตัวหน่อยครับ
หนูชื่ออะไรมาจากไหน
ชื่อไข่มุกค่ะ หนูชื่อจริงจังค่ะ
มาจากไหนคะ
ครับ นี่มากับใครครับเนี่ยครับ
มากับคุณพ่อเอ๋ค่ะ
จ้าเอ๋
หนูมากับพ่อพรชัยค่ะ
เอ โอ้ลูกสาวลูกสาวลูกสาว
อันนี้หลาน
โอ้อนาคตข้างหน้าดังเลยพี่น้องหน้าตาดี
ตาพรชัย ลูกค่ะ ลูก
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ลุงจ๋าโอ้ลุงตู่ไหม
สวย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 
ลุงตู่ลุงตู่ใจ
พี่น้องว่าอยากเห็นน้องลำเพื่อนครับใช่ในเบื้องกันเด้อ จ้าเอ๋ <laughs> สวัสดีคุณเอ
จ้า
ทำอะไรกินนะคะ โอ้แม่บ้านสุดยอดครับแม่บ้าน
อันตุก
เอา ทำไมมีน้ำจิ้มจู้เนื้อด้วยนี่
ไม่กินเนื้อจ้าบ้านนี้ไม่กินเนื้อ
อะไรนะ โอ้อาหารไทยคือครับเนี่ยเราลองเลยผัด ไม่มีผู้ช่วยเหรอคุณเอ ไม่มีผู้ช่วยเหรอ
เอ๊ะเด็กน้อย
เนี่ยนี่แม่เวลาทำอย่างนี้ นึกว่ามีคนเตรียมให้แล้วก็คุณเอเป็นคนทำ
ไม่ก็จะเตรียมไว้เลยทำกับข้าวเย็นให้แขกอันนี้ให้แขกเฉย
โอ้ อันนี้เมนูอะไรครับวันนี้ครับ
ผัดเปรี้ยวหวานจ้ะ
โอ้
จะใส่เครื่องจะ
สุดยอดสุดยอดเลย
เครื่องจะครบจะแน่นมันเลยจะสวย
อืม
จะทำมาดูเนาะ
เปรี้ยวหวานพี่น้อง
ถ้าบ้านเราก็ผัดเมื่อก่อนก็คนลาวผัด
เบิกเชฟ
ไม่ใช่
ตัวน่ะ นี่
ไปล้างไง
ไม่คิดว่าคุยจะทำกับข้าวเป็นเลย
เอ้า
เรียกว่าเป็นแต่ครูฝึกสอนครูเลยเนาะ
ได้หมดเลยครับยกเว้นหาผัวคุณลุง
<laughs> เออเราคือเราจะหาหัวนะระดับครูเอหายากนะแบบครูเอเลยจ้ะ
ไหนพูด
อืม
ไปล้างไง ล้างก่อนล้างผัก
อันนี้เขาเรียกอะไรมะเขือเทศป่ะครับ
พริกหวานค่ะ
อันนี้ไหม
พริกหวาน
พริกหวานเหรอโอ้พริกหวานเป็นอย่างนี้พริกหวาน
ไปล้าง
สูตรใครก็สูตรใครอันนี้บรรยากาศรอบกล้องคือเราครับพี่น้องครับ กล้องของคุณแม่สุภาพจะว่าสไตล์ไทยสไตล์ไทยลุงตู่ครับมันขึ้นในกระดราม่าอีกแล้ว
มาเลยอีกอ่ะ
<laughs> ลำใจของทองคำวะอ้าวแต่ไหนขอโทษขออภัยด้วยครับ เพิ่นกับว่าอันสิลบละแต่ว่ามันก็กระเทือนครับตั้ง10 นาทีนึงพี่น้องก็เป็นจังดอกเดี๋ยวมาแรกกับสิบท้ายนะครับพี่น้องครับเอา มีอย่างมากก็แนะนำเขามากครับพี่น้องอะไรผิดพลาดไปขอโทษขออภัยไปครับ
มาเยอะจัง
เขาคนซื้อบัตรเขาบอกว่าเขายังไม่นั่นเลยนะเดี๋ยวให้มันผ่านไปนานๆก่อนค่อยลง ก็เขาก็พูดถูกกันแหละครับ ตามมาพี่น้องครับทางนี้กันคุณเอเฮ็ดกับเขาครับ ทำอะไรซอทำอะไรล่ะ
ซอตากผ้า
ซอซักผ้าเหรอ เอาซักเองเหรอซอ
ไม่เอาใส่แต่ว่าให้เด็กอันนี้
ให้เด็กตาก
อ๋อ
ก็ดีเลย
ป่า
ช่องครัวลำเพลิน ช่องครัวลำเพลินเขาถามหาน้องลำเพลิน
ถ่ายคลิป
นะคะกำลังวันนี้คนกำลังทยอยเข้าแล้วค่ะ
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วครับในกลุ่มเท่าไหร่แล้ว
8,500แล้วจ้า
โอ้สุดยอดสุดยอดนะ
ดีจังเลยวันนี้มีเพื่อน
พวงมาลัยเมื่อคืนหรือเปล่าหรือว่าวันใหม่เนี่ย
รวมเมื่อคืนแล้วจ้า
อันกองอยู่นี่ไหม
อ๋อมาใหม่จ้ามาใหม่
มาใหม่อะไรโอ้มาอีกแล้วพี่น้อง ป่า สุดยอดสุดยอดสุดยอด อันนี้พอพีทครับคนดูแลแอดมินเหรอแอดมินใช่ไหม
ครับ
ตำแหน่งใช่ตำแหน่งแอดมินไหมครับนี่
ใช่ครับ
แอดมินมีหน้าที่ทำอะไรบ้างครับแอดมินครับ
นี่นะครับ ดูแลหลายๆอย่างครับเบื้องหลัง
มีคนทำเยอะไหมครับเนี่ยครับ
3-4 คนครับ
3-4 คนทั้งหมดของสาวน้อยนี่บอก
ใช่
โอ้ อันนี้ว่าแอดมิน
แต่หลักๆจะเป็นบอสเป็นคนดูแล
อันที่ว่าแอดมินสมหมายแล้วก็ทำเหมือนกันใช่ป่ะครับดูแลอย่างนี้ใช่ไหม
ครับแต่ว่าพี่ไม้จะไปดูแลแบบ พ่อบ้านเนาะ
อ๋อ
นางถนัดทางนั้นแต่ละคนถนัดไม่เหมือนกัน
อ๋อ เออเออเออ
ครับก็จะดูแลแยกๆกันไป
ครับผมครับผม
นี่ยังไม่ได้แต่งตัวยังไม่ได้ออกไปกำลัง
อืม
บัตรกำลังขายดีมากเลยครับนี่
ครับผมครับผม
ตอนนี้1 นาทีอยู่ประมาณ7-8 คน
โอ้
เราตีเป็น1 นาทีแล้วกัน
เออสุดยอดสุดยอดสุดยอด
แต่ถ้าว่าตอนปกติ ถ้าตอนไลฟ์สด1 นาทีนี่ประมาณ30-40 คน
เออ
บึ๊บไปเลยมาเดียวแต่ตอนที่แพรวพราวมา1 นาทีนี่ประมาณ70-80 คนตอนที่แบบว่าคอนเสิร์ตจะเริ่ม
แล้วเราจะรับทันได้ยังไงไปเนี่ย
ทันครับทันก็แบบว่าช้าหน่อยแต่ว่าทัน
ทันเหรอ อ่า จริงๆซื้อในช่วงงานอะยิ่งเงินเนาะ
ช้าครับเนี่ยมันจะถ้าอย่างเงี้ยปุ๊บส่งมาปุ๊บมันจะเด้งเข้าเลย
อ๋อ
แต่ถ้าว่าซื้อช่วงงานอ่ะเราส่งมาหนึ่งปุ๊บแล้วคนอีก70
สุดยอด
คนเขาก็ส่งเหมือนกัน
ครับ
มันก็จะพึบลงมาทีละแบบ
อืม
เยอะครับ
โอ้
คนมาส่งพร้อมกัน1 นาทีอ่ะ
สุดยอด
คนเรากดพร้อมกัน70 คนอ่ะ
อ่า
ระบบ error สิ เข้ามาปุ๊บเราต้องปล่อยเครื่องวางไว้ก่อนแล้วให้มัน run ปุ๊บแล้วเราค่อยกลับเข้าไปกดใหม่
โอ้
ปกติเราใช้ผ่านโน้ตบุ๊กแต่ว่าแต่กี้มันนอนเล่นนี่ก่อน
อ่าอ่าอ่า โอ้ไม่ใช่ธรรมดาตัวนี้พี่น้องเนาะหน้าที่แอดมินสุดยอด
ปกติจะเป็นคนไม่ค่อยเห็นหรอกครับอยู่ในห้องคอมข้างใน
อืม
<laughs> วันนี้จังหวะ มานั่ง
ผู้บริหารช่วยวัดโจครับทีมงานครับ เอาขอบคุณขอบคุณพอพิษแปลว่าเมื่อกี้ถูกหวยไหม
อะไรนะครับ
ถูกหวยถูกเบอร์ไหมมานอน
ถูกครับ
ถูกเหรอ
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดครับพี่น้องโอ้ยจังหวะจะพวกมาไล่นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเอา ดีอกดีใจทั้งผู้ใดครับพี่น้องครับเอาตามมาครับพี่น้อง เอาอันนี้ก็พวงมาลัยบ่เนี่ย
ใช่หมดเลยครับ
โอ้ ช่อดอกไม้กับพวงมาลัยเลยพี่น้องครับนี่ไม่ธรรมดานะครับนี่ วุฒิจักรพันธ์ลำเพลิน
จะเป็นของใครรอดูใช่ไหม
โปรดติดตามตอนต่อไปมาแรกครับสิเป็นของผู้ใดครับพี่น้องครับ
พวงมาลัยไม่เยอะ
อ่ะ เอา คือมีผ้าพันคอเท่เลยป่ะเนี่ยเอาใครนี่ ใครนี่
หลบลุงแล้วเอาหลบลุงแล้ว
ใครนี่ <laughs>
โอ้ที
อืม
กี่นาที แอบรู้ อีกนาทีกว่า
เบิ่งความน่ารักปกติมันก็สิเล่นกับน้องนี่นะเล่นกับน้องลิยาทุกวันนี้ก็
ก็เป็นสาวแล้ว
เล่น มีเพื่อนใหม่มาโอ้
อุ้ยระวังจะแตก
สุดยอดสุดยอด ลำเป็นหรือยังหนูได้หัดลำไหมหนูนี่
อ่า
ได้หัดลำหัดลองหัดลำไหม
ยังไม่ได้หัดเลยค่ะ
บ่ ส่วนมากมากชอบหมอลำไหม
อ่า
หรือว่าฟังเพลงแนวไหน
หนูส่วนมากหนูจะฟังสากลมากกว่า
บ่เพลงฝรั่งอ่ะ
ประมาณนั้นค่ะเพราะว่าหนู้
โอ
ภาษา
เออหน้าตาเหมือนคนนั่นต่างประเทศเลยเนาะลูกครึ่ง
มีแต่คนทัก
ฮะใช่ใช่
มีแต่คนทักหนูค่ะ
พ่อเป็นลาว แม่เป็นหยัง
น้องลำเพลินร้องเพลงให้ฟังหน่อย
น้องปืนเต้นเก่งนะคะเต้นเอาท่าเต้นโชว์ท่าเต้นเอาเลยท่าเต้นโชว์ท่าเต้น
ก่อน ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบ
โชว์ท่าเต้นก่อนเอาเร็วเต้นให้ป้าดูเลยเร็วเต้นมา
เอา
เอาโชว์ท่าเต้นกันเอาลุกขึ้นเอาลุกเอา
เอาเอาเอา มันละมันละมันละมันมันละมันละมันละมัน
แล้ว
เอามันละมันละมันละมันเอาเร็วเร็ว
จังไงล่ะบอก ไม่เห็นลูกย่าเอาลูกย่าให้พ่อดูที่เขาเห็นหรือยัง
ลูกย่าย่าช่วยเห็นย่า
ใคร
ลูกย่าใส่กระโปรง
หรือยัง
ลูกใครอ่ะ
นะลูกย่าใส่กระโปรงใส่ชุดสวยๆ
เห็นแล้วเมื่อวานลืมป้าหน่อยส่งให้มามีดูอยู่
เราตามมันฝรั่งเนาะอย่างนี้ พูดภาษาลาวเป็นไหม
ลาว
พูดลาวเป็นไหมภาษาภาคอีสานพูดเป็นไหม
เป็นอยู่จ้ะ
โอ้ภาษาลาวก็เป็น
ลูกใครก่อน
หัดได้หลายภาษา
ลูกสะพ้อไส้จ้ะ
พรชัย
เป็นที่จังไหน
กับแม่คุณแม่สุภาพสัมภาษณ์อยู่ดิ
อ๋อที่มาที่หลัง
วรรณศรีน่ะพรชัยวรรณศรีน่ะ
อันนี้ลูกโอ๊ลูกเอ๊ะ
สุดยอดสุดยอด เอาคุณแม่สำหรับคลิปนี้
ฝากไว้ที่นี่
น้อง น้องอะไรนะ
เอามาพูดโพ
น้องลำเพลิน
มาพูดโพเร็ว
เปลี่ยนคลิปเป็นคุณย่า
มา
เอา
ใกล้ๆมา
ป้าหน่อยเข้ามาป้าหน่อย
ใกล้ๆมาใกล้ๆก่อน
เดี๋ยวนี้ก็เก่งแล้วนะคะเก่งอยู่แล้วค่ะ
เอาพูดโพก่อนดูมองกล้องมองกล้อง
เอามือด้วยมือด้วย
เอาคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าเฮาจังหวะกันใหม่เด้อค่ะเด้อมองกล้องค่ะเอาคลิปหน้าเฮาจังหวะกันใหม่ไปพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
มองกล้องมองกล้อง
Subscribe ใบบักกูดพร้อมทั้งหมากกะลู
เอา เร็วเร็วทำดีๆก็เก่ง
สิล่าไปแล้วเด้พี่น้องสมควรจะได้ละเอามาโพดโพกันอีกเนาะ
เอานิ้วนิ้ว
เอา one two three
โพ ดโพ
โคบักโม
บักโม บักแตง
มาแต่
ดังๆจวด
จวดจ้าฟาดบึมพานะ
จวดจ้า บึม พานะ
เอามาโลดเถาะเอามาโลดเถาะบ๊ายบาย
เอามาโหลดเถอะเอามาโหลดเถอะ เก่งเก่งบ๊ายบายสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนเร็วๆ
สวัสดีค่ะ FC ก่อนค่ะสวัสดีค่ะมองกล้องมองกล้องสวัสดีค่ะ FC สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเก่งจังเลย
มากี่แล้วท่านในสู่กล้อง
โอ้ ยเก่งมันนั่งเก่งก็เอ้ย